สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Elite Lord of Alliance นะคะ ก็จากที่หายไปนานเลยก็คืออยากจะบอกว่าช่วงนี้ติดเกมนี้มาก เออ ก็คือสรุปแล้วอ่ะทำไปทำมา พอลองเล่นหลายๆตัวใช่ไหม พอเราลองเล่นครบทุกตัวปั๊บ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราชอบ Assassin Warrior อ่ะ ก็เลยจัดไปตามนั้นเลย เกมนี้นะคะบอกเลยว่าพระสำคัญมาก คือทุกกิลด์ทุกตี้ทุกทีมคือแบบเรียกร้องหาพระตลอด นี่กะว่าจะไปปั้นพระใหม่ตัวหนึ่งนะ ถ้าลุงก็จะเล่นพระเลย มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่มีพระอย่างเงี้ย คือต้องหาคนโหดๆอ่ะ ช่วยลงสักสองคนอะไรประมาณเนี้ยกำลังดี แล้วก็คือมีอย่างหนึ่งจะบอกเวลาที่เราเข้าห้องบอสอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราตายใช่ไหม คือถ้าเราไม่มีพาชุบหรือว่าเราไม่ได้ที่ซื้อจากมออ่ะ คือกดเกิดตรงนั้นเลยอ่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราให้มันไปฟื้นในจุดที่มันต้องเกิดอย่างเงี้ย คือมันจะกลายเป็นว่าเราจะไม่สามารถเข้าห้องบอสได้ นอกจากคนข้างในนั้นอ่ะตายหมดแล้ว คือถ้าแบบคนในนั้นอ่ะไหว มันก็โอเคไง แต่ถ้าสมมติว่าคนในนั้นไม่ไหว ก็คือต้องยอมตาย แล้วเลือดบอสก็จะร้อยเปอร์ใหม่ เออ มันลำบากตรงนี้แหละ ถามว่าเกมนี้ดูดเงินไหม ก็บอกไม่ได้นะ มันก็ทั่วๆไปสำหรับเกมเก็บเวลอยู่แล้ว คือถ้าอยากโหดก็ต้องลงทุนอะไรประมาณนี้นะอันนี้เราก็จะเป็นแต่หน่วยหลังให้พี่ๆที่เขาโหดๆเขานำไปก่อน <laughs> เราคอยหลอยอยู่ข้างหลังเบาๆ เพราะว่าอาชีพเราเนี่ยคือมันบางไง ถ้าไปแหลมมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะตายได้ เพราะว่าแหลมบ่อยๆแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่สำหรับเกมเนี้ยคืออย่างปีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ต้องสุ่มอ่ะ คือหลายๆเกมมันก็สุ่มนะ โดยทั่วๆไปแต่บางเกมก็อาจจะแบบเออซื้อได้เลยอะไรอย่างนี้แล้วแต่ก็นั่นแหละลองลองดูถ้าชอบเกมแนวเนี้ยเออก็ลองลองดูละกันเพราะว่าถามว่าจะเล่นต่ออีกไหมก็คิดว่าจะเล่นต่อนะ ถึงอาจจะแบบไม่ได้เติมหนักหน่วงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ นี่เติมไปคือซื้อแค่ชุดนะ เพิ่มเลือดเฉยๆ แต่ว่ามันก็จะมีคอสตูมพวกอาวุธพวกอะไรพวกเนี้ย อะไรหลายๆอย่าง มีเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ สัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ย เออ มันก็ มีเรื่องให้เสียตังค์อีกเยอะอะ แต่ถ้าแบบ คือชอบมันก็ชอบอะเนาะ ก็เห็นคนเติมหลายคนอะ เยอะอะ เยอะพอสมควร จากที่เคยคุยกับเพื่อนที่รู้จักกันในเกม เขาบอกว่าเขาหมดไปประมาณหกร้อยกว่าเขาจะสุ่มได้กล่องปีก เออ ก็ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่ แล้วแต่คนจะชอบ แล้วแต่ดวงด้วยมั้ง สกิลที่เอาไว้ตันศัตรูนะ สำหรับ Assassin Warrior นะคะ สำหรับอาชีพนี้ ก็จะมีตัว E ของ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ก็มีดสั้นใช่ไหม มีตัว E นะ ที่จะเอาไว้ตัน แล้วก็ เอฟ สอง เอฟ สอง จะเป็นสนับมือใช่ไหม เอฟ สอง ก็จะเป็นรู้สึก มีกดสาม แล้วก็ อ่า ตัว E ใช่ป่าววะ เออ น่าจะใช่ อาวุธต่อไปนะคะ เอฟ สาม ก็คือเคียวนั่นเอง เคียวเนี่ย ตัวสตันก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง กดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบใช้เคียวฟาดแล้วมันก็จะเป็นน้ำแข็ง นั่นแหละ แล้วก็สำหรับสกิลดูดเลือด ของ เอฟ สอง เนี่ยจำไม่ได้จริงเพราะกดมั่วมาก ตีไปตีมามั่วๆดูดๆไปงงๆ สกิลดูดเลือดเนี่ยสำหรับ เอฟ หนึ่ง อ่ะ ก็คือสกิลหนึ่งเลย กดคือเวลาเราแทงมีดไปเนี่ย มันก็จะดูดเลือดกลับมาด้วย ก็ อันนี้ ตัวหนึ่งสำหรับนะตอนนี้นะ คือเราไม่รู้ว่าถ้าเราทำของสูงกว่านี้ คือมันจะดูดได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า แต่สำหรับสกิลหนึ่งของเราตอนเนี้ย ก็คือถ้าดูดหนึ่งตัวเนี่ย มันก็จะ ดูดเลือดของมอนมาประมาณตัวละพัน พันสองพันสามมั้ง แต่ถ้าสมมติว่ามันมีมอนเยอะๆใช่ป่ะ แล้วมันลุมเราอะ เราถ้าสมมติว่า เราเอามีดฉึกเข้าไปอย่างเงี้ย สมมุติมีเป็นสิบตัวเลย เลือดเราก็จะเด้งวูบขึ้นมาแบบเต็มหลอดเลย แล้วก็ skill ของเคียวอะ skill ของเคียวอะ skill ที่สองอะ ก็คือมันจะดูดเลือด แบบ เยอะนะ ถ้าสมมติว่ามีมอนอยู่เยอะๆ ใกล้ใกล้ๆจะตายอะไรอย่างเงี้ย เออ ตันไปก่อน แล้วก็หมุนดูดเลือด เออ มันก็โอเคนะ มันก็พออยู่ได้ แต่บางทีถ้าแบบมอนเยอะๆ ลากมาเยอะๆ อย่างเงี้ย เราก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ใช่สายเติมใช่ไหมล่ะ สำหรับดันแต่ละดันเนี่ย ก็จะมี ความยากแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็มันจะมีอยู่สามระดับนะตอนนี้นะ ระดับที่ง่ายที่สุดเลย เริ่มต้นเลยก็คือระดับ begin นั่นเอง beginner นะ ก็ ง่ายอะลากมอนได้อะไรได้สำหรับคนที่เติมแล้วก็ไม่เติมนะ ก็คือไม่ได้หนักหนาสาหัสไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย แต่บอสก็ต้องหลบให้ดีๆแล้วกัน ส่วน อ่า อีกระดับหนึ่งก็คือระดับ normal คือจะบอกว่าเนี่ยที่ลงอยู่เนี่ยแหละ ก็มีตายบ้างอะไรบ้าง แต่สำหรับคนที่ทำของเก่งๆ หรือว่าเติมอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะแบบชิลๆใช่ไหม แล้วก็มีอีกระดับหนึ่ง ก็คือระดับฮีโร่นั่นเอง ระดับฮีโร่เนี่ยไม่เคยลงเหมือนกันแต่เขาบอกว่าแม่งยากพอสมควรก็เลยแบบ เราก็ไม่ค่อยรู้จักใครอ่ะ เออ คือเข้าใจ feel ว่าแบบในกิลอ่ะเขาก็จะโหดๆเขาก็จะไปกับโหดๆอ่ะ แล้วแบบกากๆก็ต้องหาลงกันเอาเอง หาเกาะหาแบบเนียอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามันไม่ใช่แบบสายเมาส์ คือเราแบบ จะบอกว่าเมาส์ไม่เมาส์มอยก็ไม่ได้นะ คือ มันไม่โอกาสจะได้เมาส์มอยมากกว่า เพราะว่าเราก็เก่งๆใช่ป่ะ เพราะว่ากิลนี้มันก็ กิลใหญ่เราก็อาศัยเขาอยู่แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็ยังแบบเออไม่สนิทกับใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็มีคนเนี่ยที่ที่มาลงด้วยเนี่ย เออก็โอเคก็ไม่รู้จักหรอกแต่ว่าเออค่อยยังชั่วหน่อย รอดได้ในหลายๆด่านก็เพราะคนเนี้ยแหละ เออช่วยอะไรอย่างงี้ ก็โอเค สำหรับเกมนี้นะคะ ก็จะมีระบบแปลงร่างด้วยนะคะ ก็เฟี้ยวฟ้าวไปอีกระบบหนึ่งชอบอะแปลงร่างแล้วแบบดูมีอะไร ดูเหมือนโหด แต่ไม่รู้ไม่รู้โหดจริงเปล่า <laughs> เออ นั่นแหละ แล้วก็ วิธีการที่จะแปลงร่างได้เนี่ย เราเราก็ต้องไปทำ quest ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ เอ่อ ได้การแปลงร่างมาเนี่ย ก็คือ จำชื่อ quest ไม่ได้ ชื่อ quest Road of Elite Lord อะไร คือเป็น อะไรอะการเดินทางของ Elite Lord อะไรประมาณเนี้ย เออ นั่นแหละ ก็คือวิธีมันก็คือเราต้องแต่ละดันอะมันจะมีหลายบอสนะ แต่ว่า Final Boss เนี่ย ก็คือบอสที่อยู่สุดท้ายเลย แล้วก็โหดที่สุดเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เราต้องไปฆ่าบอสพวกเนี้ย ตามดันต่างๆ ที่เป็นรูปหัวกะโหลกในแผนที่อ่ะสี่ตัว เราถึงจะสามารถเป็น Elite Lord ได้ เราก็จะเราก็จะได้ฉายาด้านบนหัวมา มันจะเขียนว่า Elite Lord นั่นแหละค่ะ ก็จะสามารถใช้ เอฟ สี่ แล้วก็แปลงร่างได้นั่นเอง แปลงร่างมาเนี่ย มันก็จะโหดขึ้น มานิดนึง เลือดเลือดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะ สวยงาม ทุกอาชีพแปลงร่างมาแล้วดูดีหมด เราจบกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงมาลงด่านอื่นให้ดูกันอีกแล้วกันนะคะ จะมาอัปเดตให้ดูกันแล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย